จัดหนักกับโปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์
กับ Hilux Vigo ผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจริงที่นี่ที่เดียว
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับซอเอนะครับ
และสอสายลมค่ะ
อ่าวันนี้จะพามาชมนะครับ รถ Toyota Hilux Vigo นะครับ วันนี้รวมมาให้แล้วกับโปรโมชั่นเด็ดๆ ราคาโดนๆนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
อ่าครับผมเริ่มจากคันแรกกันก่อนเลย นี่คือ
อ่า
Toyota Hilux Vigo Champ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดห้าเจ
จุดห้า ถูกต้อง
ปีสองพันสิบสามคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่สายลม
ค่ะ เริ่มต้นแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ซอสายลมจัดโปรให้ผ่อนเริ่มต้น
ถูกต้องค่ะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อ่าต่อไปคันที่สองสำหรับ
อ่ามา
Toyota Hilux Vigo Champ คันนี้เป็นสีขาวใครที่ไม่ชอบสีเทาเนาะอยากได้สีขาว
ถูกต้อง ใช่ค่ะ อืม
คันนี้ สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบสาม เหมือนกัน
อืม อืม
ราคาโปรโมชั่นเท่าไหร่ครับพี่สายลม
เอาเท่าไหร่ดี
สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เพราะว่าคันนี้ไมล์น้อย
โอ้ลดเยอะมาก ถูกต้อง
รถสวยมากคันนี้
ถูก เริ่มต้นผ่อน ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ใช่ครับผม
อืม
บอกเลยถ้าได้คันนี้ไปคุ้มค่ากับราคาแน่นอน
ใช่ smart cab เปิดได้ด้วย
อ่า ครับผม
อ้าว ไม่ชอบตัวเตี้ยแล้ว ชอบตัวสูงหน่อย
นะ
เพราะเป็นคนตัวเล็ก อ้าว
มี Prerunner มาให้นะครับสำหรับตัวหน้าแชมป์ตัวนี้เป็น
ถูกต้อง
สองจุดห้า
อืม
อี Prerunner นะครับปี
ค่ะ
สองพันสิบสาม
ค่ะ
อ่าคันนี้ราคาโปรโมชั่นเหมือนกัน
อืม
สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
เก้าพันบาท ถูกต้องค่ะ
ผ่อนเท่าไหร่ครับพี่สายลม
ผ่อนอยู่ที่ หกพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
อ่าสีดำ Smart Cab Prerunner เนาะ
อืม ใช่
Smart Cab ก็มีแล้วนะครับ ยังไม่พอมีสี่ประตูอีกนะครับผมสีขาว
อ้าว บางคนไม่อยากได้ smart cab เปิดได้เอาสี่ประตูสีขาวขนข้าวขนของได้ เป็นรถครอบครัวก็ได้ เพราะว่าเป็นสี่ประตู
ใช่ครับผมอ่าตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับ
อ่า
ตัวท็อปขับสองเกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ จี ภายในออปชั่นที่ให้มาจัดหนักจัดเต็มนะครับเลขไมล์น้อยด้วยนะครับ
ถูกต้อง ค่ะ
คันนี้ราคาโปรโมชั่นพิเศษ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
อ่า จากราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเราไม่ขายขายแค่
ใช่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ถูกต้อง หกพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ใช่ครับผมได้สี่ประตู
อ่า นะคะ
Prerunner นะครับผมตัวท็อปขับสองเครื่องยนต์
ถูก
สามจุดศูนย์ จี ตัวนี้อัปเกรดล้อแม็ก
ค่ะ
ที อาร์ ดี ให้ด้วยนะครับยางใหม่สี่เส้นเลย
ถูกนะคะ
คุ้มค่ากับราคา ยังไม่พอนะครับ
อ่า
ยังไม่พอมีอีกห้าคันนะครับ ให้เลือกสนใจคันไหนแคปหน้าจอทักแชททัก inbox มาได้เลย
ใช่
อ่าต่อกันที่ Toyota Hilux Vigo ตัวนี้เป็นตัว gen แรกนะครับ
เจนแรก เจนแรกวี
โฉมแรกเลยปี
เอ็น ใช่
สองพันห้า นะครับตัวนี้เป็นโฟร์ด้วยเนาะสอสายลม
ค่ะ เป็นโฟเป็นโฟค่ะ
ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา
อ้าว
ตัวนี้ติด
อ๋อ ไม่ไม่ไม่
อ่า ติด
อันนี้ไม่ใช่นะคะ ติดไว้เท่ๆเก๋ๆแต่จริงๆ
อ่าติดอัปเกรดอัปเกรด
แล้วเป็นเครื่อง
สองจุดห้าอ่าครับผม
สองพันห้าอ่าโฟวินนะคะ เกียร์ธรรมดาอ่า
ราคาโปรโมชั่นเลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะ ซื้อสดอย่างเดียวเพราะว่ารถปี
ใช่
สองพันห้า
อ่าจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับผมซื้อสดอย่างเดียว
อ่าโอเค นะคะ
ราคาคุยกันได้ ต่อไปนะครับ หน้า วี เอ็น Turbo นะครับผม
ค่ะ
Prerunner สี่ประตูเหมือนกันอ่าเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ อันนี้ สามจุดศูนย์ แท้เนาะดีเซลสามจุดศูนย์
อ่าสามจุดศูนย์แท้
สีเทา สีน้ำตาล
ถูก
ราคาโปรโมชั่นเหมือนกัน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เนาะ
จัดได้จัดได้นะคะ
ครับผมจัดได้
อย่าลืมนะคะ อันนี้จัดได้คันนั้น สองพันห้าร้อย นั้นจัดไม่ได้ถูกต้อง
สองพันแปด
อันนี้จัดได้นะคะ
อ่า ผ่อนได้ สี่สิบแปด เดือน
ถูกต้อง
แล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าแชมป์โปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ
โปรโมชั่น
สีดำตัว สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบเอ็ด ตัวนี้ราคา
ค่ะ
สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน
อืม
บาท
จัดไฟแนนซ์ได้ปกตินะคะ
ใช่ครับผมจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยผ่อนเริ่มต้นที่
ใช่ หกพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
และก็สายออฟโรดที่เป็น โฟร์ wheel เกียร์ออโต้เน้นขับสนุกขับสบาย
อ่า คันนี้เครื่อง สามพัน
ตัวนี้เป็นโฉมแรกที่แปลงหน้าใหม่เป็นหน้าแชมป์ราคาโปรโมชั่น สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเน้นย้ำนะครับ
เพราะมันถูกจริงค่ะ
ต้องดูคลิปนี้มานะครับ ได้โปรโมชั่นนี้ไปเลยนะครับก่อนสงกรานต์นะครับผม
ใช่ ถูกต้อง
ปิดท้ายกับคันนี้นะครับหัวใจหลักหัวใจสำคัญเลย
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เป็นสายออฟโรดที่คุ้มค่ากับราคามากๆ
ถูก
เพราะว่าของแต่งก็ประมาณเป็นแสนแล้ว
ถูกต้องค่ะ ซื้อคันนี้คุ้ม เครื่องสามพัน
ผม ปี สองพันสิบสองสีดำ
ถูกต้อง
เป็นตัว Smart Cab Prerunner ตัว G ด้วยนะครับ
ใช่
ตัวท็อป
ตัวท็อปสุดเลย
ใช่ ราคาโปรโมชั่นพิเศษ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ
ถ้าซื้อจริงๆ เหมือนซื้อแค่ สองแสน กว่าบาท เพราะว่าหักของตรงของแต่งอะไร
ใช่ทั้งยางยกสูงด้วย แล้วก็สน็อกเกิลด้วยนะคะไม่ได้แปลงหน้ามานะคือมาอย่างนี้เลย
ใช่ครับเป็นล้อแท้เลย
หน้าแชมป์อย่างนี้เลยถูกต้อง
หน้าแชมป์แท้นะครับผมปี สองพันสิบสอง นะครับผม
ใช่ค่ะ
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทสนใจคันไหนแคปหน้าจอทักแชททัก
เก้าพันบาท
inbox มาได้เลยนะครับ
ค่ะ
หรือว่าโทรหาสอเอโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ครับ
อ่า หรือว่าโทรหาสอสายลมนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า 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 อยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะอย่าลืมนะ
อ่า
เริ่มต้นที่ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จนถึง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นผ่อนแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นที่นี่ที่เดียว
ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี
ค่ะ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเข้ามาดูมาทดลองขับได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ